คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast หลายครั้งเราอาจจะต้องทำหลายอย่างพร้อมๆกันแต่กลายเป็นว่ามันทำให้เราต้องเหนื่อยและยุ่งอยู่ตลอดเวลา บางทีเราอาจจะต้องค่อยๆทำให้เสร็จทีละอย่างก่อนครับโดยแบ่งลำดับความสำคัญให้ดีว่า อะไรสำคัญและเร่งด่วนที่สุดบางทีพระเจ้าอาจจะอยากให้เราเรียนรู้บางอย่างจากสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรืออาจมีบางส่วนที่เราลืมและยังไม่ได้ทำก็ได้นะครับ ในท่ามกลางความเหนื่อยล้าท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้าเข้ามา อัครทูตเปาโลก็ได้เขียนจดหมายถึงทิโมธีผู้เป็นลูกฝ่ายวิญญาณของท่านว่าแต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงทุกเรื่อง จงอดทนต่อความทุกข์ยากจงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงทำพันธกิจของท่านให้ครบบริบูรณ์ ผมเชื่อว่า จดหมายฉบับนี้ไม่ได้จำกัดผู้อ่านไว้เพียงทิโมธีเท่านั้นแต่ยังส่งมาถึงเราในวันนี้ด้วยนะครับ บางครั้งการทำงานหรือการรับใช้พระเจ้า มันอาจจะไม่ใช่แค่หยิบจับอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแต่คือความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงจับมือเราทำไปกับพระองค์ในทุกๆเรื่องนะครับ เคยมีนักเขียนชื่อดังกล่าวไว้ว่าความกระตือรือร้นนั้นพบได้ทั่วไปแต่ความทรหดอดทนนั้นพบเจอได้ยากหมายความว่าการมีความกระตือรือร้นริเริ่มทำบางอย่างนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถพบเจอได้ทุกวัน ซึ่งไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับการริเริ่มทำบางสิ่งได้ถือว่าเป็นของประทานเลยนะครับ แต่สิ่งที่หาได้ยากกว่าการริเริ่มนั้น คือความทรหดอดทนที่จะทำสิ่งนั้นต่อไป แม้ปลายทางอาจจะดูแสนไกลแต่ก็จะไม่ยอมหยุดเพียงเพราะไม่เห็นปลายทางนะครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะต้องแบกอะไรเอาไว้บ้าง อาจจะมีเรื่องเดียวหรือหลายๆเรื่องมัดรวมกัน ผมอยากหนุนใจให้คุณมีความทรหดอดทนในการที่จะมุ่งหน้าต่อไปนะครับ และสิ่งที่คุณแบกอยู่นั้น ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้แบกมันเอาไว้คนเดียวนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณหันไปดูคนรอบข้างว่าเขาก็แบกอยู่เหมือนกัน เราทุกคนมีเรื่องที่ต้องแบกของตัวเองอยู่แล้วครับแต่ผมหมายความว่า พระเจ้าทรงร่วมแบกอยู่กับคุณนะครับเรื่องอะไรที่มันหนักเกินกว่าที่คุณจะแบกต่อไปไหวพระเจ้าทรงอยู่ข้างๆคุณ รอวันที่คุณพร้อมจะวางมันลงปล่อยมันให้อยู่ในการดูแลอันดีเยี่ยม ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับ ขอให้กำลังและสติปัญญาจากพระเจ้าจะคอยช่วยเหลือคุณเสมอนะครับผมเชื่อว่า คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้เหมือนอย่างที่ผ่านมาเสมอนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ